สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม World of Tanks นะครับในวันนี้นะครับทางเกม World of Tanks นะฮะก็ได้มีการอัปเดตสายวิจัยรถถังหนักญี่ปุ่นเข้ามาใหม่นะครับผมก็มาดูที่ผังวิจัยกันเลยครับ ญี่ปุ่นนี่ครับผมก็เป็นสายวิจัยของ Type 71 นะครับ ตัวสายวิจัย Heavy Tank ตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะแตกต่างจากสายวิจัย Type ห้า Heavy พอสมควรนะครับผมตัว Type ห้า Heavy เนี่ยจะเน้นไปที่ ตัวรถที่ค่อนข้างใหญ่นะครับมีเลือดเยอะเกราะหนานะครับปืนแรงรถช้านะเป็นสายที่แบบ ให้ฝั่งตรงข้ามปั๊ม damage อะนะครับผม แต่ตัว Type 71 เนี่ยจะ เน้นไปที่ ตัวรถที่คือตัวรถมันใหญ่นะมันใหญ่เกือบเท่า E-100 เลยนะครับ Type 71 เนี่ยแต่ตัวรถมันค่อนข้างทำมุมนะครับผมแล้วก็ มีกลไกที่หลากหลายนะครับมีลูกเล่นที่ค่อนข้างเยอะนะครับตัว Type 71 เนี่ยตัวรถจะเป็น Heavy Tank ที่ ไม่ได้เกราะหนาอะไรเว้นแต่ป้อมนะครับป้อมเนี่ยหนาแต่ตัวถังเนี่ยค่อนข้างบางเลยนะครับผม แล้วก็ตรงป้อมเนี่ยจะมีมันจะมีป้อม Commander นะครับผมก็เป็นจุดอ่อนบนป้อมนะครับ แต่ลูกเล่นของ Type 71 เนี่ยจะคล้ายๆกับตัว เอส ที บี หนึ่ง นะครับก็คือจะมีตัวระบบไฮดรอลิกนะครับปรับช่วงล่างได้แล้วก็ลูกเล่นใหม่นะครับนั่นคือปืนนะครับปืนแบบหล่อเย็นได้นะครับผมสามารถ เป้านะครับที่จากหุบปกติแล้วก็ยังจะสามารถหุบลงได้อีกนะครับทำให้มันมีความแม่นยำที่ค่อนข้างสูงนะครับผมมาดูที่รถถัง tier ห้าคันแรกนะครับก็จะเป็นมิซูนะครับผมหนึ่งศูนย์แปดนะครับ ประวัติศาสตร์นะครับ ตัวโครงการรถถังหนักมิซูหนึ่งศูนย์แปดนะครับนั้นพัฒนา ขึ้นตามแนวคิดของโครงการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นะครับซึ่งกำหนดให้เป็นรถถังบุกนะครับผมทะลวงหนักแล้วก็ ประกอบกับชุดเกราะที่ไม่ได้หนาเท่าไหร่นะครับผมและติดตั้งป้อมปืนที่เยอะนะครับก็ inspiration มาจากตัวรถถัง ที ยี่สิบแปด ของสหภาพโซเวียตณตอนนั้นนั่นแหละนะครับผม แต่เนื่องจากตัวรถนะครับที่มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็ต้องทำให้หุ้มเกราะนะครับผมด้านตรง track นะครับผมเมื่อถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับโครงการก็ดำเนินมาจนถึงขั้นตอนช่วงสุดท้ายนะครับแต่เมื่อมันมาถึงเนี่ยมันก็กลายเป็นรถถังที่ล้าสมัยไปแล้วนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของตัวมิซูหนึ่งศูนย์แปดนะครับต่อมานะครับรถถัง tier หกนะครับ Type สามจูนุนะครับ ตามประวัติศาสตร์นะครับ ก็ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง นะครับทางญี่ปุ่นนะครับได้ทำการร่วมมือกับเยอรมันมากขึ้นนะครับผมในด้านการประกอบรถถังนะครับมีการเเน้นในการส่งมอบวิทยาการนะครับการเชื่อมตัวถังนะครับกล้องเล็งแล้วก็พวก ยุทโธปกรณ์ต่างๆนะครับที่ญี่ปุ่นยังล้าหลังอยู่นะครับแล้วก็ในปีเดียวกันนะครับก็ได้มีการเสนอโครงการรถถัง ทะลุทะลวงนะครับผม Type สามขึ้นมานะครับรถถังคันนี้ก็มีรูปทรงเหมือนรถถังกลางนะครับผมแต่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีการถอด ป้อมปืนนะครับผมตัวข้างบนออกแล้วก็เสริมเกราะให้หนาขึ้นนะครับผม โดยโครงการตัวนี้นะครับก็ถูก ยุติลงนะครับในช่วงระหว่างการออกแบบนั่นเองถัดมานะครับรถถัง tier เจ็ดนะครับ Type สี่จูโตะนะครับ ข้อมูลก็ค่อนข้างสั้นนะครับผมสำหรับประวัติศาสตร์ของตัวรถคันนี้นะครับตัวรถคันนี้นะครับก็ยังคงยึดแนวคิดของรถถังเยอรมนีนะครับโดยเป็นรถถังหนักนะครับที่ถูกสร้างขึ้นตามประสบการณ์ของการประกอบรถถังของเยอรมนีนะครับผมเอกสารนะครับจากเยอรมนีล้วนๆเลยนะครับแต่รถถังคันนี้ก็ถูกยกเลิกไปนะครับตั้งแต่ยังอยู่ในโครงการอยู่เลยนะครับต่อมานะครับรถถัง tier แปดนะครับกับตัวรถถัง Type ห้าสิบเจ็ดนะครับ ข้อมูลอ้างอิงประวัติศาสตร์นะครับของรถถัง Type ห้าสิบเจ็ดนะครับ โครงการรถถังหนักอของรถถังคันนี้นะครับ เกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับผมโดยตัวรถถังคันนี้นะครับก็ได้ใช้วิทยาการของสหรัฐแล้วก็นำพวกข่าวกรองนะครับผมของยานเกราะโซเวียตนะครับผมที่มีอิทธิพลนะตอนนั้นก็คือ ไอ เอส สาม นั่นเองนะครับผมในยุคนั้นก็นำมาพัฒนาเกราะนะครับผมซึ่งเมื่อเทียบกับยานเกราะของสหรัฐนะครับคันนี้จะ ค่อนข้างทำมุมนะครับผมก็อย่างที่บอกไปมันได้อิทธิพลมาจากตัวรถถัง ไอ เอส สาม พอสมควรนะครับ แต่รถถังคันนี้นะครับก็ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาแต่อย่างใดนะครับผมและถัดมานะครับรถถังหนัก tier เก้านะครับ Type หกสิบแปดนะครับรถถังคันนี้ก็เริ่มที่จะมีหน้าตาที่คุ้นเคยกับเราแล้วนะครับผม โดยประวัติศาสตร์ของรถถังคันนี้นะครับในช่วงปลายทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ โครงการ เอฟ วี สี่สองศูนย์หนึ่ง นะครับก็ได้เริ่มก่อรูปร่างขึ้นนะครับนั่นคือรถถังคันแรกที่จะถูกเรียกว่ารถถังรบหลักนะครับผมหรือว่า Main Battle Tank นั่นเองที่จะกลายมาเป็น Chieftain ในอนาคตนะครับ และในอนาคตนะครับก็จะรวมคุณสมบัตินะครับรถถังหนักและรถถังกลางเข้าด้วยกันนะครับผมแล้วก็ในทางของสหรัฐและก็เยอรมนีนะครับก็ได้ร่วมมือกันภายใต้โครงการที่มีชื่อว่า เอ็ม บี ที เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับซึ่งต่อมานะครับก็ได้ดึงความสนใจกับนักออกแบบญี่ปุ่นนะครับผม ที่ทำการติดต่อกับสหรัฐนะครับสิ่งนี้นะครับทำให้นักออกแบบนะครับสนใจมากที่สุดนั่นก็คือระบบช่วงล่างนะครับผมช่วงล่างลมผสมน้ำมันนะครับเพราะในสมรภูมิปฏิบัติการของญี่ปุ่นเนี่ยมันทำให้ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เป็นอย่างมากนะครับกับทางญี่ปุ่นเองแต่อย่างไรก็ตามนะครับกองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นนะครับก็ได้มุ่งเน้นไปที่รถถังที่มีน้ำหนักไม่เกิน สามสิบห้าถึงสี่สิบ ตันนะครับก็ทำให้รถถังคันนี้ไม่ได้ถูกผลิตขึ้นมานะครับแล้วก็ไม่ได้มีแม้กระทั่งตัวต้นแบบนะครับผมเนื่องจากน้ำหนักเขาเกินแล้วก็ต่อมานะครับพระเอกของเรานะครับ Type เจ็ดสิบเอ็ดนะครับรถถัง tier สิบในสายวิจัยนะครับ โดยตามประวัติศาสตร์ของรถถังคันนี้นะครับ โครงการรถถังคันนี้นะครับ เกิดขึ้นในช่วงปลายทศวรรษปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นะครับ เป็นการวางแผนที่จะนำตัวรถถังของ เอส ที บี หนึ่ง นะครับผม ที่ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับผม โดยการพัฒนาระบบช่วงล่างนะครับ ลมผสมน้ำมันนะครับ ซึ่งสามารถปรับมุมกดมุมยกของปืนได้นะครับ ซึ่งมันจะมีประโยชน์มากในการสู้รบในพื้นที่ในเมืองนะครับผม แล้วก็รถถังคันนี้นะครับยังถูก มุ่งเน้นไปที่การติดเกราะที่หนาขึ้น แล้วก็ปืนที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับ แต่ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับ เราไม่ได้เห็นมันโผล่ออกมาเลย ก็แสดงว่าก็คงไม่ได้มีการผ่านแม้กระทั่งตัวทดลองนะครับผมก็น่าจะอยู่ในพิมพ์เขียวด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะคิดแล้วก็คงน้ำหนักเกินนะครับผมสำหรับ Type 71 โอเค เราไปไล่ดูประวัติศาสตร์คร่าวๆของตัวสายวิจัยรถถังคันใหม่ของญี่ปุ่นกันแล้วนะครับ ทีนี้นะครับการที่จะใช้ค่าวิจัยนะครับไปยัน tier สิบ ตั้งแต่ที่ห้ายัน tier สิบเนี่ย จากที่ผมคำนวณมาแล้วก็อยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดแสนห้าหมื่น ได้นะครับผม แต่ก็ถ้าอยากจะให้เป็นรถถังชั้นยอดทุกคันนะครับ ตั้งแต่ที่ห้ายัน tier สิบเนี่ย จะต้องใช้ประมาณสัก เก้าแสน ได้นะครับ แต่ไม่เป็นไร ผมดองค่าวิจัยไว้ หนึ่ง ล้านนะครับ แล้วก็เงินอีก แปด ล้าน ก็คงจะเพียงพอต่อการที่มุ่งไปที่ Type 71 ได้นะครับ จริงๆผมสามารถยัดบูปินได้ด้วยนะครับ เพื่อลดค่าวิจัย แต่ไม่เป็นไรผมดองไว้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับค่าวิจัย เดี๋ยวเอาบูปินเนี่ยไว้ใช้ยานพาหนะอันอื่นที่อยากจะเล่นนะครับ โอเค เรามา ไล่ประกอบตัว Type 71 กันเลยครับ มาถึง tier เก้ากันแล้วฮะ ลุยต่อครับ แล้วก็ tier สิบ สองแสน ปึ้ม โอเค ค่าวิจัยอิสระของเราก็เหลือ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ก็สอยเลย อ่า เดี๋ยวพลรถเดี๋ยวผมเอาย้ายมาจากไทยห้า Heavy นะฮะ หกล้านครับ เรียบร้อย Type 71 ครับ นี่หน้าตาสวยงามนะครับ มาดูข้อมูลจำเพาะกันหน่อยนะครับ ตัว รถถัง Type 71 นะครับ ก็จะมีความทนทานนะครับ หรือว่า เอช พี อยู่ที่ สองพันสองร้อย นะครับ เกราะนะครับ เกราะตัวถังเนี่ยค่อนข้างบางนะครับ จะหนาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ด้านข้าง เจ็ดสิบ แล้วก็ด้านท้าย สี่สิบ ทำมุมก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สองร้อย แต่ก็บางอยู่ดี รถถัง tier แปด ก็ยิงได้สบายๆนะครับ ป้อมปืนนะครับ ก็จะหนาอยู่ที่ สามร้อย นะครับ ด้านข้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ด้านท้าย ห้าสิบ นะครับ แต่ก็ยังจะมีเนี่ย ป้อม commander เนี่ยที่จะยิงได้อยู่นะครับผม ก็ damage ต่อนัดนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ร้อย นะครับ ก็กระสุนนะครับก็จะมี เอ พี นะครับ เอ พี ที Type 71 นะครับ อันนี้ก็เป็นกระสุนเริ่มต้นนะครับ ก็จะ สร้างความเสียหายตั้งแต่ ห้าร้อย ไอ้สามร้อย ถึง ห้าร้อย นะครับ แล้วก็จะมีความสามารถในการเจาะเกราะตั้งแต่ สองร้อยหกสิบ จนถึง สองร้อยสี่สิบ นะครับ ความเร็วของกระสุนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ ถัดมานะครับ กระสุนทองนะครับ ก็จะเป็นกระสุน เอ พี ดี เอส นะครับ Type 71 ความสามารถในการเจาะเกราะนะครับ คือ damage เท่าเดิมนะ damage เท่าเดิมกับตัว เอ พี ตัวนี้เลย แต่เจาะเกราะแรงขึ้นนะครับ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นะครับ จนถึง สามร้อย ธรรมดา ความเร็วของกระสุนนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เมตรต่อวินะครับ แล้วกระสุนสุดท้ายเป็นกระสุน H นะครับผม โดยจะสร้างความเสียหายตั้งแต่ สามร้อยแปดสิบหก จนถึง หกร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ค่าเจาะเกราะอยู่ที่ หกสิบ มิลนะครับผม แล้วก็ความเร็วของกระสุนอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ เมตรต่อวินะครับ โอ้ วิ่งเร็วเท่ากระสุน ตัวแรกเลยแฮะ แล้วก็จะมีรัศมีสร้างความเสียหายอยู่ที่ สองจุดสี่สอง เมตรนะครับ โอเค เรียบร้อยฮะ ติดตั้งพลรถ อุปกรณ์นะครับ จากที่ผมไปไล่ดู <laughs> YouTube มานะครับ ก็เขาก็จะเน้นไปที่โหลดเร็วนะครับ ใส่โหลดเร็ว ใส่ ไม่ก็ ก็คือ มีโหลดเร็ว พัดลม แล้วก็ป้อมปืน หรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนพัดลมเป็นเทอร์โบนะครับ ส่วนใหญ่ผมมักจะเห็นคนติดเทอร์โบมากกว่านะครับ ก็คือป้อมปืนก็เพิ่ม เอช พี ให้มากขึ้นนะฮะ แล้วก็เทอร์โบ แล้วก็โหลดเร็วประมาณนี้ที่เห็นกันบ่อยๆ โอเค ผมก็ได้ยัดอุปกรณ์ทั้งหมดลงไปละ งั้นเดี๋ยวเราลองไปเล่นเกมกันหน่อยนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกับ Type 71 คันนี้ครับ โอเค สี่ร้อยสามสิบ ฮะ คือ damage ต่อนัดก็ คือก็ไม่ได้ไม่ได้แรงมากนะครับ ถ้ามันเทียบกับ Heavy Tank แต่ก็แม่นครับ ปืนแม่น คล้ายๆ Super Conqueror ปืนแม่นโหลดเร็ว โหยจิกหัวได้ หกสิบ ที พี ระวังป้อม commander แล้ว สะท้อน ต่ำไปหน่อย ช็อตเมื่อกี้ โอ้โห เขาแม่นซะด้วย คือป้อม commander เราใหญ่ โดนทีก็เจ็ดร้อยเลย เนี่ยเป็นเหตุผลที่ทำไมต้องติด เพิ่มเลือดมานะ อืม จิกหัวได้ โหแม่นดีว่ะ ติ่งเล็กๆก็จิกได้ เพื่อนเราดันไปแล้ว ดันตามครับ โอเค บอกได้ สี่ร้อยสิบห้า สองคัน เพื่อนเราหายไปในชั่วพริบตา โอ้ my god โอเค โอเค โอ้ย โถมมากันละ อีกนิดเดียว โอ้ thank you อืม รอด รอด ดีนะ ไอตัว อี ห้า ไม่ดันมา โอ้ nice nice shot อ๋อ กิลสิบห้า อยู่ด้านหลัง โอเค first game ตาแรกชนะฮะ <laughs> ก็ได้เงินมาหนึ่งแสนนะ ทำ damage ไป สามพันสองร้อย อ่า เกือบติดลบ <laughs> โอเค บอกได้ โอเค บอกได้ พันสอง เขาโหลดแล้ว โอเค น่าจะโหลดยี่สิบวิ โอเค อีกหนึ่งนัด น่าจะโหลดเสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย อืม จิกหัวแพตตันแทงไปฮะ ผมมาใหม่สิจ๊ะ อืมสตอน เยอะเยอะ โอ้ยได้ เจาะไม่เข้า โอเคบอกได้เหมือนกัน โอเคสี่ร้อยสิบสอง เรียบร้อยฮะไทยหกสิบเอ็ด หกสิบ ที พี ไทเกอร์เมาส์ เอ้ายิงไปแล้วก็เสร็จสิครับ โอเค ได้อีกนัดอยู่ครับ อีกนัด โอเค โอ้ย อี ห้า เลือดเต็มอยู่เลย ไม่เข้าเป็นเป็นลูกทอง โอเค หกสิบ ที พี พัง อ่ะ nice เหลือ อี ห้า คันเดียวครับ เรียบร้อย โอเค Tiger Mouse ก็ตรงนู้น ไม่เข้า หกสิบ ที พี น่าจะดันมาได้แล้ว นั่นแหละ โอเคเหลือท้ายเจ็ดสิบเอ็ดกับ Forge หนึ่งห้าห้า กระสุนมันดูทรงจะระเบิดง่ายอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ยิงตรงตัวถัง วอดหนึ่งห้าห้าอยู่ตรงนี้ โอเค อ้าว ไม่ตายเหอะ กระสุนพังอีกแล้ว <laughs> โอเค เอ่อ ทำ damage ไปที่สองนะครับ สามพันเก้า อืม ติดลบ หมื่นแปดพัน โอเคครับ ก็จากที่เล่นมานะครับ มันก็ เอ่อ เป็นรถที่ตัว อย่างที่บอกไปเลยครับ ตัวบางนะครับ ยิงได้ง่ายๆ แล้วก็กระสุนตรงเนี้ย จะระเบิดง่ายมากเลย เหลืองบ่อยมากนะครับ มีสิทธิ์ป้อมบินได้เลยนะฮะเนี่ย แล้วก็ป้อมโอเคอยู่ แต่ตรงนี้จะค่อนข้างใหญ่ไปหน่อยนะครับ ห้องผู้การ ป้อมผู้การตรงนี้ นะครับ แต่ปืนแม่นนะ ปืนค่อนข้างแม่นเลยนะครับ ก็เล่นบนเนินเอานะ เป็น Heavy Tank สายสปอร์ตนะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับ Type 71 นะครับ รถถัง Heavy Tank สายใหม่ของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผม โอเคครับ ถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ